นบอกเธอแฟน นี่อะเข้าหัวทุกนัดครับ นิ่งกิ๊บครับ เก็บเสียงอะ ตีนี่เลยต้น เออ
โอ้โห บ่ถืกรถจักนัดอะ
โอ้โหไอ้
ของการเล่นคนเดียว
รายงาน รายงาน รายงานแม่งเบิดตี้เลยฮะ
รายงานบักสุดท้ายเด้อ เอารายงานผิดชื่อมันเด้อ เบิ่งชื่อมันดีๆ
เดี๋ยว
บ่ ตอนกดรายงาน กดรายงานครั้งที่สอง
โอ้โห
มันเห็นเด้งเด้ โอ้ ไอ้เหี้ยโปร ไอ้สัตว์ ไอ้เย็ดแม่ สันดานหมา
ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย มึงโปรทำควยอะไรไอ้สัตว์ ไม่มีปัญญาเล่นเหรอวะ เจ้าเบิ่งมันยิงบักพุ่น
นี่
กูบ่แปลกใจเลย กูคือถืกยิงหัวนัดเดียว ไอ้เหี้ย
แม่งยืนใส่กับกูแม่ง
แต่เบิ่ง คันมันจกสไนเจ้า มันสิยิงหัวเบิ่ง
ยิงขึ้นฟ้าก็ยังถืกหัวด้วยนะ โคตรเมียน
ลูกสไนมันย่อยลงอะ
หมู่มันก็
นี่อะ อ้าว บักนี่ก็โป บักนี่ก็โป ไอ้ต้น บักนี่ก็โป
อิหยังวะ คือถืกวะ คือถืกวะ
บักที่ว่ายิงเฮาอยู่ไม้ตาบักเนี่ย บักนี่ก็โป
เด้
เออ
เอามึงละ โปรเจอโปรอะ กูก็ชอบอะ
เอ้า
เอ้า
เอ้า ฮะ เฮ้ย บ่ใช่แล้ว ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เจ้าของเลย
ชุบมึงเลย ไอ้เหี้ย มึงชุบตัวเองได้ด้วย ไอ้เหี้ย
นี่ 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 นี่
เอาแล้วจังไหนมันสิแพ้มัน สองคนนี้จังไหนมันสิยิงกันตาย
นี่ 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 เข้าหัว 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 ไอ้เหี้ย โอ้ มึงก็เกินไป ไอ้สัตว์ มึงไม่
ผู้ใดไปชุบ
แข่งนะ
แม่ง
ผู้ใดชุบ
เองอะ ไอ้เหี้ย ชุบตัวของอะ